สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊กกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับการเดินหมากค่ายกลการทหารนะครับซึ่งก็มีเพื่อนๆขอมานะครับเราก็ทำการจัดให้เลยตามคำขอนะครับและก็เผื่อนะครับสำหรับท่านผู้เล่นท่านอื่นๆด้วยนะครับที่อาจจะกำลังหาวิธีการเดินหมากอยู่นะครับก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะครับและก็เป็นการเผื่อไว้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่อาจจะเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับก็จะได้มีแนวทางนะครับในการนำมาปรับใช้นะครับ สำหรับอันแรกนะครับที่เราจะมาดูกันนะครับก็คือค่ายปีกกระเรียนนะครับ ก็จะมีการจัดประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก็จะมีนะครับป้องกันนะครับอยู่8อันนะครับ HP 8 อันแล้วก็โจมตีอยู่2อันนะครับซึ่งทั้ง2ฝั่งด้านข้างนี้นะครับก็จะเป็นการเรียงแบบทางเดียวนะครับและในส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นการเรียงแบบ2ทางนะครับซึ่งการเรียงแบบ2ทางนั้นนะครับก็จะได้คะแนนเยอะกว่าแล้วก็ค่า status นะครับก็จะเยอะกว่าด้วยนะครับซึ่งในกรณีนี้นะครับหมาก HP กับป้องกันนะครับมีจำนวนเท่ากันนะครับคำถามก็คือนะครับดังนั้นนะครับเราควรจะเอาป้องกันนะครับหรือ HP ไว้ตรงกลางดีกว่ากันนะครับ เราก็ลองมาดูตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับตรงกลางจะเป็น HP นะครับและด้านข้างก็จะเป็นป้องกันนะครับ ตอนนี้นะครับพลังลบของผมนะครับอยู่ที่ 11950B นะครับ 11,950 นะครับเดี๋ยวเราจะลองกลับไปย้ายสลับกันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อย้ายเสร็จแล้วนะครับเราก็กลับไปดูพลังลบกันเลยนะครับ ปรากฏว่านะครับพลังลบของเรานะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 11972B นะครับแสดงว่าป้องกันนั้นนะครับให้พลังลบเยอะกว่า HP นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับเราก็ควรจัดแบบนี้ไปเลยนะครับก็คือเอา HP ไว้ด้านข้างนะครับและเอาป้องกันไว้ตรงกลางนะครับคะแนนก็เป็น90คะแนนเหมือนเดิมนะครับ และสำหรับค่ายทหารอันต่อไปนะครับก็จะเป็นค่ายอสรพิษนะครับสำหรับการจัดวางนั้นนะครับก็จะจัดแบบนี้ได้เลยนะครับคะแนนสูงสุดที่ได้นะครับก็คือ129คะแนนนะครับ หลักการของค่ายนี้นะครับก็คือหมากอันไหนนะครับมากที่สุดนะครับก็ให้จัดเป็นแบบ2ทางนะครับซึ่งยิ่ง2ทางมากเท่าไหร่นะครับก็จะได้คะแนนเยอะเท่านั้นนะครับซึ่งในที่นี้นะครับโจมตีก็จะเยอะที่สุดนะครับเมื่อเราทำการจัดแล้วนะครับก็จะได้มุมอยู่3มุมด้วยกันนะครับส่วนอันรองลงมานะครับก็จะเป็นป้องกันนะครับก็จะทำได้1มุมพอดีเลยนะครับเพราะว่ามีจำนวน5อันนะครับและในส่วนของ HP นั้นนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน4อันนะครับก็จะวางได้แค่3อันนะครับให้เป็น1แถวแค่นั้นนะครับส่วนอีก1เศษที่เหลือนะครับก็จะไม่สามารถจัดอะไรได้เลยนะครับการจัดก็จะเป็นตามรูปแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากใช่ไหมครับก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ